สวัสดีค่ะผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง 912 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาติดตามภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยศูนย์บรรเทาสาธารณภัย หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 42 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดศูนย์ บรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วจำนวน 4 นาย รถยนต์บรรทุกตรวจการ 1 คัน ร่วมกับชุดคุ้มครองหมู่บ้านดำเนินการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา โดยเก็บกวาดเศษขยะ สิ่งปฏิกูล และดินโคลนที่เข้าไปในบ้านเรือน เนื่องจากเกิดฝนตกหนักทำให้น้ำป่าไหลหลากเกิดน้ำท่วมฉับพลัน ประชาชนได้รับผลกระทบทำให้บ้านเรือนและทรัพย์สินเสียหายเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยบัญชาการเคลื่อนที่ 42 ได้ติดตามสถานการณ์น้ำอยู่ในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง แม้ปัจจุบันระดับน้ำได้ลดลงแล้วอยู่ในระดับปกติณบ้านบ่อน้ำร้อนหมู่ที่ 2 ตำบลตะเนาะแมเราะอำเภอเบตงจังหวัดยะลา และนี่ก็เป็นภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะ